คิดว่าอาร์เจนติน่าจะเป็นแชมป์ครับ และเมสซี่จะเป็นดาวซัลโวครับในปีนี้ครับ
ค่ะคิดว่าน่าเป็นอาร์เจนตินานะคะ
เลยนะคะ My JBO ค่ะ
และตั้งเม JBO ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ อันดับแรกเลยต้องรีบแชร์ไลฟ์นี้ก่อนเลย เกริ่นก่อนเลยว่าไลฟ์นี้เนี่ย special มากๆนะคะพิเศษมากๆ
ใช่แล้ว
เพราะเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วย
โอ้โห ถ้าใครอยากได้รีบแชร์ก่อนเลย กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
ค่ะถูกต้องแล้ว
เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันในงาน
นี่เลยค่ะ
You โอเค งาน You Win I Win
You Win I Win World Cup Party เย้ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้านล่างนี้ก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะอ่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าคู่สำคัญแบบนี้ใครเป็นแฟนอาร์เจนตินา
ยังไงคะ โอ้ ขอเสียงเลยเหรอ
ส่งหัวใจมาได้เลย
นี่และใครเป็นแฟนฝรั่งเศสนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้ว
ย้ำนะต้องรีบแชร์กันก่อนเนาะสำหรับไลฟ์นี้ค่ะ
ถูกต้อง แล้วต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เราอยู่กับบรรยากาศแบบโอ้โห
ยังไงคะ
อบอุ่นหนาแน่นไปด้วยแบบว่าแฟนๆบอลนะคะ
มีทั้งสองทีมเลยนะ
เนี่ย ถูกต้อง
ถูกต้อง
แล้ววันนี้ใครเชียร์ทีมไหนอย่าลืมนะรายงานตัวกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ รีบคอมเมนต์มานะ ย้ำว่านี่คือหนึ่งในกติกาของเรานะคะนี่แล้วก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะผม
ว่างานนี้พิเศษมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เรามีการเตะบอลโลกกันในช่วงเดือนนี้เนาะเพราะปกติเราจะเตะกันกลางเดือนกลางปี
อ่ะ ถูกต้อง อ่ะแล้วนี่คือรอมาอย่างยาวนาน
มิถุนากรกฎาคม ใช่แล้วนะคะ
แล้วคู่นี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นคู่ที่แบบว่า คือทุกคนอยากให้มาเจอกันอ่ะ
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีเอางี้ดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว อ่ะแล้ววันนี้ยังไม่พอ
ยังไงคะ
นอกจากเราสองคนที่สวยมากๆแล้วอุ้ย
อุ๊ยไม่พอเหรอ
ยังไม่พอ
ไม่พออีก
มีแขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญนะคะ เป็นพริตตี้สาวสวยนางแบบสุดฮอตค่ะเข้ามาอยู่กับเราในไลฟ์นี้ด้วยค่ะ
อุ้ย
ขอเชิญเลยค่ะพริตตี้ของเราฟองเบียร์แฟร์ฟ้าขึ้นมาด้านนี้ได้เลยค่ะ
เย้มารัวหัวใจต้อนรับสาวๆของเราได้เลยโอ้โห
เย้ มาแล้วมาแล้วนี่
นี่เลย
ไหน เป็น FC คนไหนบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันมาได้
นี่ไง ใครเป็น FC นะคะไม่ว่าจะฟองเบียร์แฟร์หรือฟ้านะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ
นะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะสามสาวสวยของเราอ่ะ
อ่ะไหน
เดี๋ยวก่อนอื่น
แนะนำตัวไหม
แนะนำตัวกันก่อนเลย
แล้วก็ วาร์ปว่าจะไปตามได้ที่ไหนบ้าง
Facebook IG Instagram นะคะ
อ่ะ คนแรกก่อนใครพร้อมใครพร้อมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ฟองเบียร์นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Facebook นะคะ JBO Thailand นะคะ แล้วก็ Facebook ฟองเบียร์นะคะ จะเป็นฟองเบียร์ _RSC ค่ะ อันนี้ IG นะ พูดผิด แล้วก็ส่วน Facebook ค่ะจะเป็นพิชยาเกษสิริค่ะ ยังไงก็ฝากวาร์ปไว้ด้วยนะ อย่าลืม JBO Thailand นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย กดไลค์กดแชร์ไลน์นี้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ชื่อฟ้านะคะแล้วยังไงก็ฝาก
ค่ะ
IG แล้วก็ Facebook ไว้ด้วยนะคะ IG ก็ฟ้าพิมลิถานะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็
ค่ะ
Facebook นะคะ พิมลิถาจิตอารีเป็นภาษาอังกฤษเช่นกันค่ะ
อ่า
ยังไม่หมดยังไม่หมดอ่ะ
นี่ไงสามสาว
มีอีกหนึ่งท่านเนี่ยเพิ่งมา
มาแต่มานะ
อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนฝากวาร์ปกันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วก็
แนะนำเลย ค่ะ
ฝากวาร์ปให้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในช่องทางของเรา
ติดตามยังไงได้บ้าง
รวมไปถึงหนุ่มๆที่อยู่ในงานด้วยจริงๆเขาก็อยากจะฟังแหละแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดอ่ะแนะนำตัวเลย
เอ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ แฟร์นะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะFacebook
ค่ะ
นะคะ กุลธิลาวลัยเพชรค่ะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ แล้วก็ IG นะคะ khlp.w ค่ะ
นี่เปิดว่าเรียบร้อยนะคะไปตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะอย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์แล้วว่าไลฟ์นี้เรามีแจกของรางวัลด้วยเพราะฉะนั้นใครดูอยู่ตอนนี้นะคะอันดับแรกเลยกดติดตาม
ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้วกดไลค์แฟนเพจไว้เลยนะคะแล้วยังไงต่อกดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยอ่ะแล้วคุณ
เพจเราก่อน เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะ
ถูกต้องต้องเปิดนะจ๊ะเพราะว่าถ้าไม่เปิดก็คือมองเห็น
ไม่เห็น มองเห็นเด้อจ้า
มองไม่เห็นด้วยตาสาว
แชร์ไปแล้วอ่ะโอเคค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวให้พิตตี้สาวสวยของเราไปพักกันก่อนได้เลยจ้า
ขอบคุณนะคะ เย้สุดท้ายของเขาด้วยเพราะว่าตอนนี้เขา35แล้วนะคะแล้วเนี่ยจะเป็นถ้วยแชมป์โลกถ้าเขาได้จะเป็นถ้วยแรกแล้วก็เหมือนแบบว่าปิดแบบเป็นเป้าหมายในชีวิตของนักบอลคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ แต่ก็มีลุ้นไม่แพ้กันเพราะว่าถ้าพูดถึงดาวซันโวเนี่ย
นะคะ ครับผม
เท่ากันเลยนะกับประธานเป้เอ็มปาเป้ของเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ แต่ว่าอะไรเราสองคนอาจจะแบบไม่พอ
ไม่พอในการพูดแล้วก็คาดเดาเกี่ยวกับทีมในวันนี้นะคะแต่วันนี้จะบอกว่านี่เราไม่ได้มากันแบบเฉยๆสองคนนะคะมีพิตตี้สาวสวยไปแล้วมีเราสองคนแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษอีกด้วยนะคะที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราในวันนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้ ว ใช่แล้ว ใช่แล้วคุณไม้ ครับผม
ซึ่งแขกรับเชิญของเราก็เรียกได้ว่าเป็นอดีตนักเตะนะคะรุ่นเยาวชนนั่นเองค่ะ
ว้า ว ใช่แล้วค่ะอ่ะ ขอเรียนเชิญคุณส ติธรลัทธิรมหรือว่าพี่ก้าวนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะอ่ะให้พี่ก่อนทักทายเนาะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมก้าวสันติธรลัทธิลมครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอถามพี่ก้าวก่อนเลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเล่นให้กับสโมสรไหนบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังเล่นอยู่สโมสรราชประชาครับในดิวิชั่น2ครับที2ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆ คือเราได้มาดูบอลรอบชิงเนี่ยพร้อมกัน แล้วก็การเตะวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเตะแบบทีมชาตินะคะ แล้วพี่ก้าวเนี่ยก็เคยอยู่ในรุ่นที่เป็นแบบเยาวชนทีมชาติด้วยใช่ไหมคะ ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยอุ้ยย้อนกลับไป ตอนนั้นย้อนกลับไปเนี่ยมีความรู้สึกแบบดีใจหรือว่าตื่นเต้นมากไหมคะที่ได้เข้าไปอยู่จุดนั้นเลยเนี่ย
ก็ดีใจครับ ก็เป็นเกียรติให้วงตระกูลแล้วก็ตัวเองนะครับครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่ากว่าจะฝึกซ้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กว่าจะฝึกซ้อมแล้วก็กว่าที่จะแบบเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้นะคะ ก็ต้องใช้ความขยันระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในงานแบบนี้ค่ะพี่ก้าวขาถามเลยว่าพี่ก้าวเชียร์ทีมไหนอยู่บ้างตอบให้หนูชื่นใจหน่อย <laughs> อ่ะตอบตามที่พี่ก้าวเชียร์ได้เลย ไม่เป็นไรค่ะไม่ว่ากันค่ะ
เชียร์อาร์เจนตินาครับ ก็อยากให้อาร์เจนตินาได้เป็นแชมป์ครับ
อ๋อเชียร์อาร์เจนนะคะคิดว่าวันนี้เนี่ยลักษณะเกมจะออกมาเป็นประมาณไหนบ้างไหมคะ
ครับ ก็รูปเกมก็น่าจะแบบคงตึงๆอะครับ ยังแบบสกอร์ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่น่าประมาณ2-1ครับ ประมาณเนี้ยคาดการณ์ไว้ครับ
เป็นการคาดการณ์เท่านั้นค่ะทุกคนนะคะคาดว่าน่าจะประมาณ 2-1 เนาะอาจจะดึงๆตึงๆอยู่ในช่วงแรก
ครับ
แต่ก็คิดเหมือนกันไหมคะว่าน่าจะจบใน 90 นาทีนี่แหละ อาจจะไม่ได้ต่อเวลาไหมคะ คิดไหม
ก็ผมก็คิดว่าน่าจะไปถึงต่อเวลาพิเศษนะครับ
โอ้
เพราะว่าแมตช์ชิงอะครับ
โหพี่ก้าวคิดว่าน่าจะมีการต่อเวลาขอบคุณพี่ก้าวมากๆเลยค่ะ เข้ามาพูดคุยกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคืนนี้ใครจะได้เป็นแชมป์โลกในปี 2022 ดูบอลไปพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาฟังเพลงมันๆจากสองสาวเดดดีเจมุกมา
เย้ ตบมือเลยค่ะ
ดีเจมุกมอสโอ้โห FC เต็มหน้าเวทีเลยนะคะ เรียกได้ว่าใส่ย่อย่อจะปวดเข่าเลยทีเดียว
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็มามอบความสนุกสนานให้กับทุกคนนะคะในงานวันนี้แล้วก็ในไลฟ์ได้ดูกันไปพร้อมๆกันด้วย
ใช่แล้วคุณไมค์แล้ววันนี้ต้องบอกเลยนะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ ถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้โห ไม่เกิดขึ้นแน่นอนก็กราบขอบพระคุณไว้ด้
ถูกต้องค่ะ ขอบพระคุณด้วยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ
ว ยนี่เลย
เรามาเน้นย้ำกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว
สำหรับเกมของเราวันนี้นะคะ ที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมเล่นไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ลุ้นรับรางวัลได้เลย สำหรับตอนนี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปในไลฟ์นี้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
ก็ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำการแชร์ไลฟ์นี้เปิดเป็นสาธารณะค่ะ
ถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณทายผลบอลนะคุณกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วคุณ capture ก่อนแล้วคุณทายผลบอลวันนี้คู่อาร์เจนตินาและฝรั่งเศ
ค่ะ ฝรั่งเศส
สว่าจะชนะกันใครชนะกี่สกอร์พอคุณทายเสร็จแล้วปุ๊บอย่าลืม
ค่ะ
capture แล้วยังไงต่อคุณนาย
แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งทั้งสองอย่างก็คือแคปที่แชร์แล้ว
ครับผม
ที่คอมเมนต์นะคะ ส่งไปใน inbox ของ JBO Thailand ของเราได้เลยแล้วเดี๋ยวแอดมินของเราจะสุ่มแจกของรางวัลเป็นอะไรคะ
ครับผม เสื้อลิขสิทธิ์แท้นะคะเสื้อบอลอาร์เจนตินา
ว้า
ใครบอกว่าอยากได้นะอันนี้คือหายากมากแล้วเพราะฉะนั้นนะคะต้องทำตามกติกาแล้วอาศัยดวง
ว เร็วเลยรีบ
อาศัยดวงอย่างแรกว่าตอบถูกหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง
อาศัยดวงอย่างที่สองจะสุ่มได้หรือเปล่านี
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
่ใครบอกว่าไม่ถูกหวย
แต่ได้เสื้อบอลไปก็ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะ
โอ้ย ยิ่งกว่านะคะ
โอ้ เพราะหายากด้วยมีตังค์เดี๋ยวซื้อได้ไหมไม่ได้แล้วตอนนี้หายาก
ไม่ได้ตอนนี้หายากมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะเข้ามาเล่นเกมกันในไลฟ์สดนะคะซึ่งเราจะมีระยะเวลาให้จนถึงบอลจบนั่นเอง
ค่ะ ถูกต้องแล้วใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเข้ามาแล้วก็ทำตามกติกาให้เรียบร้อยแอดมินของเราปักหมุดไว้ให้แล้วด้วยนะคะ โอเคอุ้ยตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้วค่ะ
ใกล้แล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวไปเชียร์บอลนะคะวันนี้ใครอาร์เจนตินากดหัวใจมาเล
ไทยฝรั่งเศสนะคะกดไลค์รัวๆเลยค่ะ
ย ใช่แล้วแล้วเดี๋ยวไปเชียร์ไปพร้อมกันนะคะเวลา4 ทุ่มใช่ไหมวันนี้
4 ทุ่มเจอกันเลย
เจอกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวรอลุ้นว่าคืนนี้ใครจะได้เป็นแชมป์โลกในปีนี้กันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะก่อนอื่นก็ตอนนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามทำกติกาให้ถูกต้องนะคะทุกคนค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้านล่างนี้เลยนะคะ
ใช่แล้ว ว่าย่อเลยว่าย่อ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวไปร่วมลุ้นพร้อมๆกันเลยว่าค่ำคืนนี้นะคะจะเป็นฝรั่งเศสที่รักษาแชมป์สมัยที่3ไว้ได้หรือว่า
จะเป็นอาร์เจนตินาที่คว้าแชมป์ในปีนี้ไป
ไปดูกันค่ะวันนี้นะคะรอบนี้หมดเวลาไลฟ์แล้วค่ะ
ใช่แล้วพวกเรา
เตรียมตัวดูบอลพร้อมๆกันเลย
สองคนเอ้ยกี่คน5 คนอ่ะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ